ยังอยู่ลุยอยู่ได้บายดีเนาะไม่เดือดร้อน <laughs> อืมเสร็จแล้วมันเดือดร้อนกับพวกเรานี่แหละนะพระเอิญว่ามันจน พอจนกันแล้วมายังใหม่ บวชใหม่ไอเรานี่ได้ฟิตรอมังได้ซะกัตมังได้เนื้อกรุบ่านหิวแล้วถอยหน้าถอยหลังพี่น้อง <laughs> ไม่รู้อีภาพไปให้มันมานี่อ่าเนี่ยมันเดือดร้อนเลยที่นั่นเนาะ <laughs> เพราะจริงๆแล้วคนไม่มายังพี่น้องใช้ค่าก็ก็ไม่ผักลมอยู่ไหมเยอะนะใช้ค่านี่ก็ไม่ผักลม เขาจิกกันแล้วมามาพล่อยใช้ค่าผักลมนี่ก็ไม่ให้ผักลม น้ำดื่มก็เขาไม่ให้กินอ่าคนไม่มายังนี่ และน้ำปลาซะไรเราหิวเนื้อกรุบันเมทุงว่าไปให้พี่น้องคิดเล่ตรงนั้นเลย <laughs> คิดเล่ตรงนั้นเลย ถึงเพราะฉะนั้นต้อง ปาเกตไม่กินตัว อืม ไม่บายใจนั่นเลย ก็ไม่ให้เราว่าไม่รู้ให้เคย <laughs> อืม จนดุนยาแล้วจนอาเครัตกันเนาะนั่นเลย อืมใช่พอคิดถึงตรงนั้นนั่นพี่น้อง น่าคิดถึงแต่มันมุสลีวานะพี่น้องการเลยกิตามมุสลีไหมเนอะ ถึงเมนว่าเล่ากานุอาบาอาหุมโบนั้นเป็นปาปาของพวกเขาเป็นปาปาของพวกเราเป็นพี่ของเราเป็นน้องของเราเป็นโลของเราเป็นล้านของเรานี่พี่น้อง ถึงเมนปันนันสักทีก็ตาม ถ้าเมื่อไม่มายัง อ่าน้ำดื่มเครื่องดื่มน้ำผักใช้ค่าก็คงไม่ให้ผัก เนี่ย ถึงมาติดข่างตรงเนี้ยถึงจีทำพลือไปเนาะ นะ อ่ะพี่น้องว่าลองเกี่ยวเนื้อเลยแล้วเพื่อนมามาจิตเหมือนปีเลียวไล่ลู่เลยนะ หายไปไล่ลู่เลยกับพิตรก็ไล่ทุงเลยกันก็เบื่อมันมาอ่าเนี่ย เออ ก็ทำพือแล้วพี่น้องนั้นก็เกี่ยวเนื้อเล่เลียวโนหายเลยก็เศร้าว่าไม่ห้วยล้นกินเนื้อเล่นดอกก็หา เลือเหลาเลยเนาะ ในบริเวณบ้านเรานี่ไม่มีแล้วสมมุติ ทัดไปเล่ที่พระโนโนนะโลเรียงโนยังมังไม้อ่าว่าไปเลยนะปลาหมาปลาโนยังมังไม้ อืมบัวมาว่าบานชานก็มาอยู่เหมือนกันหากระทดกันไปเรื่อยๆเลยพี่น้อง ขยายไปขยายไปนะจนกระทั่งว่า พบปาเกตมิสกิน <laughs> นำรบลาวนั่นนะนะ ไอ้สวยมันก็คือญาติพี่น้องเราเนี่ยเลยลาวนะนั่นเลย เนี่ยนะแม่งกี่ทำผือเหมือนกันพี่น้องนะนะ แต่ว่ามันก็มักรุฮปะนั้นหรอกเลยปะนั้นเลยนะนะ แต่ถ้าหากว่า เราให้นี่คือ คือคือไม่ได้ไม่ได้มีส่วนรวมในความผิดที่เขาละทิ้งสมัยังปะนั้นเลยเนาะ แต่ถ้าให้นี่เพื่อป่าไม้ให้เขาบายใจ ในกรณีที่ไม่มายังในกรณีที่ที่เขาไม่ถือบวช คือเลี้ยงไงว่าเราประเมินว่าถ้าเราให้ปั๊บนี่ไปเป็นการส่งเสริมให้เขาไม่ต้องมายังไม่ต้องบวชไม่ต้องมามัสยิดต่อไปนี่ การให้นี่ถือว่าฮาราม นะเอ๊ะฉันถึงไม่มายังก็ดีบางยี่ผ้ามาโยเลยเอาเลยที่นั่นว่าปนั้นเลย <laughs> มันแสดงว่าที่มันไม่มายังมันสบายใจอยู่พี่น้องว่าอืมเบอร์คนนั้นให้อยู่ประจำอ่านี่ ถ้าอยู่ในลักษณะลาหูทำนองแบบนี้ การให้ไปเป็นการสนับสนุนให้เขาได้ ทำบาปอยู่ตลอดไป เนี่ย อ่าพนันเลย แต่ว่าหายไปเร็วปีเร็วนี่ก็ไม่เห็นผล <laughs> ถึงกับปีนี้ก็ต้องคิดอื่นทำอื่นเลยแหละเนาะนะคิดอื่นทำอื่น ดอกกานั่นเลยพี่น้องนะกามันนักจริงๆนะพอคนที่ไม่ไม่มายั้งนี่ ในบางฮะดีษเมนเนอ ข้อแตกต่างพอโรระหว่างมุมินกับกาเฟรนี่ก็คือเรื่องสมัยังที่ว่านั้น นะนะถ้าผมไม่มายั้งนี่นะบีเรียกว่าเป็นกูฟูดเลย นะแต่อุลามะมาตีความให้ว่ากูฟูดเนี่ยมัดลงเลยนะนะไม่ถึงกันกับตกศาสนาอืม